Lisa Kristine รูปถ่ายที่เป็นพยานการใช้แรงงานทาสในปัจจุบันค่ะ Lisa Kristine เกิดเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2508 ค่ะ คริสตินเริ่มมีการถ่ายภาพเมื่ออายุ 11 ขวบค่ะ เธอมีแรงบันดาลใจในวัยเด็กขณะดูภาพคนพื้นเมืองในมนุษยวิทยาของแม่เธอค่ะ และให้ความสำคัญกับสิทธิมนุษยชนและการเป็นทาสสมัยใหม่ค่ะ ภาพถ่ายของเธอได้บันทึกวัฒนธรรมของชนชั้นพื้นเมืองและสาเหตุทางสังคม เช่น ทาสยุคใหม่ ในกว่า100ประเทศค่ะ คริสตินได้สนับสนุนองค์กรการกุศลและองค์กรด้านมนุษยธรรมมากมายผ่านงานของเธอค่ะ และคริสตินได้ตีพิมพ์หนังสือ 6 เล่มที่เกี่ยวกับด้านสิทธิมนุษยชนอีกด้วยค่ะ และในปี 2013 คริสตินได้รับรางวัล Lucy Humanitarian Award ที่ Carnegie Hall ด้วยค่ะ และต่อมานะคะในปี 2017 คริสตินได้ก่อตั้ง Human Rights Foundation เพื่อส่งเสริมศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ผ่านการให้ความรู้และสาธารณชน และผลักดันให้เกิดความตระหนักเกี่ยวกับสาเหตุทางสังคมค่ะ เมื่อการประชุม State of the World Forum จัดขึ้นที่ซานฟรานซิสโกในปี 2512 คริสตินได้นำเสนอผลงานของเธอเพื่อช่วยจุดประกายให้เกิดการอภิปรายเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชน และการเปลี่ยนแปลงทางสังคมค่ะ Lisa Kristine ได้เดินทางไปรอบโลกเก็บบันทึกความทรงจำอันแสนโหดร้ายเกินทนของการใช้แรงงานทาสในปัจจุบันค่ะ ผลงานของเธอนะคะที่เป็นที่สนใจและเป็นที่รู้จักนะคะ เธอแบ่งปันรูปภาพที่สวยงามอันน่าสะพรึงนะคะ ชาวเหมืองในคองโก ผู้วางอิฐในเนปาล ซึ่งส่องแสงไปยังสภาพอันเลวร้ายของ 27 ล้านคนที่ถูกใช้แรงงานทั่วโลกค่ะ